สวัสดีครับเพื่อนผู้ติดตามเพื่อนรักคัมรี่ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีคำแนะนำมาฝากสำหรับเพื่อนที่ใช้ Camry ACV41 นะครับ คอนเนคเตอร์4คอนเนคเตอร์นะฮะสำคัญนะฮะสำหรับผู้ที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ ที่มักจะเจอปัญหานะฮะแล้วก็หากว่าใครที่ใช้อยู่นะฮะให้ตรวจสอบด่วนเลยนะครับ1ครับตรงนี้ครับ นะซ็อกเก็ตอันที่1ก็คือซ็อกเก็ตของตัว High pressure Air นะครับมันชอบกรอบและหักครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ ซ็อกเก็ตอันที่2นะฮะคอนเนคเตอร์อันที่2ก็คือคอนเนคเตอร์ตัวนี้ครับ camshaft นะครับ สายมันชอบแตกนะฮะหลุดนะฮะก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้สตาร์ทไม่ติดนะครับ นะฮะสตาร์ทไม่ติดนะ คอนเนคเตอร์อันที่3ก็คือเนี่ยครับ อันที่3ก็คือไอตัว คอนเนคเตอร์ตัวไดชาร์จเนี่ยครับ นะถ้าแกะถอดมาเมื่อไหร่เป็นได้เรื่องนะครับมันจะต้องหักฮะตัวนี้ฮะ มันจะต้องแตกหักนะ ให้เปลี่ยนนะครับ นะ คอนเนคเตอร์อันที่4ครับก็คือตัวไดชาร์จครับ นะฮะตัวไดชาร์จ ไอตัวนี้มันชอบหักครับดึงให้ดูนะครับเนี่ยฮะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ครับที่ผมชี้เนี่ยฮะ จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ครับมันหักไปนะครับเมื่อมันหักไปเนี่ย นะครับถึงมันจะเสียบอยู่ตรงตูดตรงไดสตาร์ทตรงนี้ก็ตามเนี่ย บางครั้งนะฮะถ้าเกิดมันถอยออกมาเนี่ยมากๆนะครับ มันก็จะเป็นอาการลักษณะว่ากดแตรดังแต่ว่า สตาร์ทไม่มีเสียงแชะ แชะแชะไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้นครับเนื่องจากคอนเนคเตอร์ตัวนี้มันหักนะครับ นะฮะใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็ลองตรวจสอบดูนะครับ ให้ได้ไปเปลี่ยนกันซะนะครับ จะได้ใช้งานได้ยาวๆนะครับ สำหรับท่านที่ เจอคอนเนคเตอร์ตัวอื่นก็อาจจะแนะนำมาก็ได้นะครับอาจจะมีมากกว่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ